คนนะครับ เอ้ยมีความสุขจังเลยไม่ได้ร้องเพลงนานนะฮะ ขอบคุณน้องๆด้วยมันร้องเสียงดังมาก เดี๋ยวไปติดต่อกับคุณครูวิชาคณิตศาสตร์ที่โรงเรียนนะครับพี่คุยไปแล้วถ้าครูไม่ให้พี่ก็ไม่รู้แล้วนะ เสียงดังขนาดนี้เป็นพี่ที่ให้เกรดสี่นะครับผมเออ <laughs> อีกเพลงหนึ่งอยากลงไปร้องด้วยใกล้ๆได้ไหมครับ เพราะว่าผมอยากให้ทุกคนร้องด้วยกัน ช่วยกันร้อง จะได้อบอุ่น <laughs> อะไรนะ อะไรอ่ะพูดอะไรฟังไม่รู้เรื่อง อ๋อเอาเพลงที่ร้องเป็นสามสิบยังแจ๋วงี้ หรืออะไรหรือเพลงท่าฉลอม อะไรนะครับ คนมีเสน่ห์อะไรที่อะไรเดิมเดิมอะไรดำดำนั่นเหรอ จำได้แต่ท่อนนี้อะไรดำๆไม่รู้นะ ครับเพลงนี้ชื่อเพลง Please ครับผม